นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆัมพันเตปวาเรมิทิเทนวาสุตเตนวา ปาริสังกายวาวทันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ กราบสวัสดีขอโอกาสถวายความเคารพนับถืออย่างยิ่งต่อพระมหาเถรานุเถระและพระนกะทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีขาน ตรงกับวันจันทร์ที่สิบ ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง วันมหาปวารณาออกพรรษา บรรยายคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อฉลองศรัทธา สดับสติปัญญาบารมี แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายไว้ใจในการบำเพ็ญบุญกุศล อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรม และจริยจริยธรรมสัมมาปฏิบัติ สมควรแก่เวลาสืบต่อไป ความเป็นมาและความสำคัญของวันมหาปวารณาออกพรรษา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงประทับอยู่ณ บุพพากราม ปราสาทของนางวิสาขา มิคา มาตา เขตกรุงสาวัตถีพร้อมกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ สมัยนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคทรง มีภิกษุแวดล้อม ประทับ นั่งในที่กลางแจ้งนะ เพื่อทรงภาวนาในวันอุโบสถสิบห้าค่ำ ครั้งนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาค ทรงกรดดูภิกษุสงฆ์ผู้ นั่งสงบ เงียบ จึงรีบสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เนี่ย เราขอภาวนาต่อเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะไม่ติเตียนกรรมอะไรอะไรนะ อันเป็นไปในทางกาย หรือทางวาจาของเราบ้างหรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วเนี่ย ท่าน พระสารีบุตรเนี่ย ลุกขึ้นจากอาสนะ ห่มผ้าเฉียงบ่านะ กระนมมือไปทางพระผู้มีพระภาคประทับอยู่นะ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายเนี่ย ติเตียนกรรมอะไรอะไรอันเป็นไปในทางพระกายหรือทางพระวาจาของ พระผู้มีพระภาคเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าพระผู้มีพระภาคทรงทำทางที่ยังไม่อุบัติให้อุบัติ ทรงทำทางที่ยังไม่ เกิดให้เกิดนะ ทรงบอกทางที่ยังไม่มีผู้บอกนะ เป็นผู้ทรงรู้ทางนะ ทรงรู้แจ้งทางนะ ทรงฉลาดในทางนะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะสาวกทั้งหลายเนี่ยในบัดนี้เนี่ย เป็นผู้เดินตามทางนะ บัดนี้ข้าพระองค์ขอภาวนาต่อพระผู้